มาขอพูดเรื่องนี้หน่อยเถอะ มีคนไม่เข้าใจระหว่างสำเนียงกับการออกเสียงเยอะมากเลยครับ จริง ๆ แล้ว 2 เรื่องนี้มันคนละเรื่องกันเลย สำเนียงหรือ accent มันมีเยอะมากครับ ไทย อเมริกัน หรืออังกฤษใช้อะไรก็ได้ขอให้เราเข้าใจกัน แต่การออกเสียงหรือ pronunciation ต้องออกเสียงให้ถูกครับ เพื่อให้เข้าใจกันชัดเจนว่าพูดถึงคำไหนกันแน่ ตัวอย่างการออกเสียงของภาษาไทยเลย ถ้าออกเสียงว่าสามารถจะออกสำเนียงอะไรก็ได้เหนือใต้อีสาน แต่ถ้าอ่านว่าสามารถเข้าใจกันป่ะไม่เข้าใจ อีกคำหนึ่งครับคำนี้นักเรียนอ่านไง เคยอมแล้วกับเคยอมแล้วความหมายมันต่างกันนะครับ จะอ่านสำเนียงอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าออกเสียงผิดความหมายก็ผิดครับ มาดูภาษาอังกฤษครับ สิ่งที่อาจารย์กำลังจะสอนหรือ IPA เนี่ยเขาเรียกว่าการออกเสียงครับ ตัวอย่างเช่น 3คำนี้คำนี้แปลว่าขี้คำนี้แปลว่าชีสส่วนคำนี้แปลว่าแผ่นกระดาษ ถ้าเราออกเสียงไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ อยากได้ชีสแต่เราอาจจะได้กินขี้ก็ได้ เขาอาจจะเอาขี้มาให้กินก็ได้นะฮะ IPA จะเป็นตัวช่วย เราจะต้องอ่านออกเสียงว่ายังไง E S cheese
Cheese.
แต่ถ้าเราอยากได้แผ่นกระดาษ เราต้องออกเสียงเป็น E T sheet
Sheet.
ถ้านักเรียนอยากออกเสียงให้ชัดเจนแล้วสื่อสารได้เล่มนี้ครับผม อาจารย์ใส่เครื่องหมายที่จะช่วยกำกับเสียงหรือ IPA ไปให้หมดทุกตัวทั้งสระและพยัญชนะครบทุกตัว สระผสม สระเสียงสั้น สระเสียงยาว พยัญชนะตัวยากๆ มีรูปปากให้ว่าจะต้องออกเสียงยังไง มีคำมีแบบฝึกหัดให้น้องฝึกในเล่มนี้แล้ว รับรองครับ น้องจะออกเสียงได้อย่างชัดเจน สื่อสารได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะสำเนียงไหนก็ตาม ใครที่สนใจอยากจะฝึกออกเสียงแบบ IPA กดสั่งซื้อที่ลิงก์ Shopee ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ